Mazda BT50 นะครับ ตัว Hi-Racer ครับ เครื่อง 2.2 ครับ ปี 2012 สีโดยรวมสวยอยู่นะครับ ไม่มีชนหนักครับ ท้ายเดิมครับ ภายในโดยรวมคันนี้สวยอยู่นะครับ มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อย อันนี้เครื่องเกียร์ปกติเลยครับ
ค่ะสำหรับรถ Mazda BT50 Pro 4 ประตูตัวนี้นะคะ เป็นตัวสูง Hi-Racer เครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ค่ะ เครื่องยนต์สมบูรณ์อัตราเร่งดีเลยค่ะ ห้องเครื่องสวยๆเลยน็อตซุ้มซอกต่างๆนะคะ แน่นๆเดิมๆเลย ไม่มีขยับค่ะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ เกียร์เข้าปกติไม่กระตุกไม่กระชากนะคะ ช่วงล่างดีครบปกติไม่สนิมไม่ผุค่ะ ตัวนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 250,000 กว่ากิโลเมตรค่ะ ภาษีต้องต่อ 1 ปีนะคะ ภาษีอยู่ที่ธันวาคมปี 65 ปีที่แล้วค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยเลยค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ อยู่ครบไม่มีแตกหัก พร้อมใช้มากๆเลยค่ะ เบาะหนังสวยสะอาดรอบคันไม่มีฉีกขาดสภาพดีเลยค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อก ใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ คันนี้มาส่งต่อในราคา 258,000 บาทนะคะ ซื้อสดลดได้ค่ะ ท่านใดสนใจสามารถมาดูรถและมาทดลองขับก่อนตัดสินใจได้ที่ซอยสุขสวัสดิ์30 กรุงเทพมหานครค่ะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 092-274-3366 ค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ จะมาปรึกษาเรื่องราคาหรือว่าเรื่องไฟแนนซ์สามารถติดต่อได้ตลอดเลยค่ะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ